สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ บทที่ 4 เรื่อง โรคตาที่พบบ่อยในเวชปฏิบัติระดับปฐมภูมิ หรือ Common Eye Problems in Primary Care ครับ สำหรับรายวิชานี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ เรื่องโรคตาที่พบบ่อยในเวชปฏิบัติระดับปฐมภูมิ ทั้งในด้านประวัติ อาการ อาการแสดง และแนวทางการรักษา โดยแบ่งโรคตาออกเป็น 2 กลุ่มคือ โรคตาชนิดที่ไม่ซับซ้อน เป็นโรคที่พบบ่อย สามารถให้การรักษาที่สถานพยาบาลระดับปฐมภูมิได้ โรคตาชนิดที่มีความซับซ้อน อาจส่งผลให้ผู้ป่วยมีระดับการมองเห็นที่ลดลงแบบถาวร เป็นกลุ่มโรคที่มีความสำคัญ ควรได้รับการตระหนัก ผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจไปรับการรักษาที่สถานพยาบาลระดับปฐมภูมิ ถ้าผู้ป่วยได้รับการส่งต่อพบจักษุแพทย์ เพื่อรับการรักษาที่เหมาะสมจะช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยมีระดับการมองเห็นที่ลดลง หรือสูญเสียการมองเห็น โครงสร้างบทเรียน บทที่ 4 โรคตาที่พบบ่อยในระดับปฐมภูมิประกอบด้วย บทนำจะกล่าวถึงสถานการณ์โรคตา และอาการแสดงทางจักษุวิทยา 1. โรคที่พบในเด็ก จะกล่าวถึงอาการต่างๆ ดังนี้ Ophthalmia neonatorum หรือการอักเสบของตาในเด็กแรกเกิด Congenital nasolacrimal duct obstruction หรือท่อน้ำตาอุดตันแต่กำเนิด Refractive error หรือภาวะสายตาผิดปกติ สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง Strabismus หรือโรคตาเข Amblyopia หรือโรคตาขี้เกียจ 2. โรคของเปลือกตา จะกล่าวถึงอาการต่างๆ ดังนี้ Blepharitis หรือเปลือกตาอักเสบ Hordeolum หรือตากุ้งยิง Entropion หรือเปลือกตาม้วนเข้า Entropion หรือเปลือกตาม้วนออก Ptosis หรือหนังตาตก 3. โรคของเยื่อตาขาว จะกล่าวถึงอาการต่างๆ ดังนี้ Dry eye หรือตาแห้ง Pinguecula หรือต้อลม Pterygium หรือต้อเนื้อ Acute conjunctivitis หรือเยื่อตาขาวอักเสบ Allergic conjunctivitis หรือภูมิแพ้ที่ตา Subconjunctival hemorrhage หรือเลือดออกใต้เยื่อตาขาว 4. โรคของกระจกตา จะกล่าวถึงอาการ corneal ulcer หรือแผลที่กระจกตา 5. โรคของเลนส์ตาจะกล่าวถึงอาการ senile cataract หรือต้อกระจก 6. โรคของขั้วประสาทตาจะกล่าวถึงอาการ glaucoma หรือต้อหิน 7. โรคของวุ้นตาและจอประสาทตาจะกล่าวถึงอาการ posterior vitreous degeneration หรือภาวะวุ้นตาเสื่อม และ diabetes retinopathy หรือเบาหวานจอประสาทตา โรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตา และ 8. Eye strain หรืออาการตาล้า ถ้าพร้อมแล้วเชิญเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของเราได้เลยครับ